สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง Praewa คนโกคนเก่าคนเดิมจ้ะทุกคน สิพาไปตลาดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิพาไปย่างเลาะตลาด สิทุ่มหนึ่งล่ะ แต่ว่าหิวข้าวแห้งนะทุกคน เก็บห้องพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดห้องเนาะ ทำความสะอาดห้องแล้วก็เลยแบบอ่า เก็บเสื้อผ้าว่าแพร่นะคะ ว่า สิมีแบบว่าเจ้านายเอาให้นำเนาะทุกคนแล้วก็ มีหลายคนนะคะ เจ้านายน้องๆนำเพิ่นเอาให้นะคะ ก็เลยแบบอ่าเอามาเลือกคัดไว้นะพี่น้องเนาะตัวใดสิเอามาบ้านก็สิเอาฝากเมื่อบ้านเนาะไปให้พวกอ่า คนอยู่ทางบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยเก็บห้องห้องแล้วหน้าตาม่อมแม่มพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแฮง <laughs> สิไปตลาดวันนี้ เดี๋ยวเราสิไปย่างเลาะเบิ่งตลาดวันอยู่ในตลาดสิมีหยังกินนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้น้อง Praewa นำเด้อมื้อนี้ก็มาคนเดียวนะคะน้องสมศรีก็บ่เห็นมาพี่น้องเอ๋ยสงสัยบ่ว่างเนาะสงสัยเพิ่นบ่ว่างก็เลยบ่ได้มานะคะน้องสมศรีก็ได้นัดกันไว้นัดแล้วนัดอีกนะคะบ่เห็นโผล่มาจักเทื่อน้องก็ได้ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพอกันอยู่ตลาดนะคะพี่น้องเนาะ นี่นะใช้เบิ่งบรรยากาศ ชิลมาก อันนี้คือจะทุ่มหนึ่งแหละนะคะยัง ยังบ่มืดพี่น้องเลย ถึงตลาดแล้วจ้าทุกคนถึงตลาดแล้วโอ้โหน่ารักมากเลยโอ้ หมดแล้ว งั้นตำข้าวโพดค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ไข่ปูข้าวโพดก็ได้ค่ะจ้าจ้าเดี๋ยวเดินมาเอานะคะ ค่ะ อ่ะ ไปหาซื้อขนาดก่อน เพื่อว่าเอาไปมืออื่นนะคะ เอาไปให้ อ่าให้เฮ็ดกับเขาวให้เจ้านาย ผักสามกันสิบบาท เออสามกำเศร้าบาทพี่น้อง ผักสามกำเศร้าบาทไหม โอ้มักซิดายัง โอ้กิมจิ มักซิดากิมจิ หน่วยยาว โอ้โหกำละสิบบาท อือหือ กำเดียวอยู่เลยอ่ะ กำละสิบบาททำไมพี่น้องเออเบิ่งกำพักพัก เออทีโถ อือหือ โอ้โห เอาไว้นี่ก่อน สิบบาท กำห้าวยังนี่ โอ้โห ผักบุ้ง กำละสิบบาท ใหญ่เบ้อเร่อเทอ โอ้โห ผักบุ้งจีน สวน เอากำนี้ดีกว่า หยอดอ่อนดิ หยอดหน่อยดิพี่น้องเอ้ย โอ้โห กำนี่แห้งใหญ่บัด ป๊าดที่โทสองกำพอดี เต็มกระตา อ๋อ โอ้โห หมักถั่วกำละยี่สิบบาท เอาไปผัดพริกแกง ใส่เนื้อหมู เอาที่หยอดหน่อยๆดีกว่า นี่ดีกว่า ลูกอ่อนๆ ลูกในเล็กๆๆโอ้โห กำละสามบาท ผักกวางตุ้งทุกคน สิบบาทกำใหญ่ใหญ่
เดินได้เลยครับผมหยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะครับพี่เดินดูได้เลยจ้า เดินได้ดูได้เลยครับพี่อยากได้อะไรหยิบใส่ตะกร้าได้เลยครับ
อืม ดอกผักไหม เอาไปลวกกินก่อนพี่น้องเอ้ย เสียเวลาลวกอีกแล้วปะจัก ยามันแหละ แต่ว่าก็ยังเป็นคนขยันซะละ เขาบอกให้กินผักเนี่ยแหละดี สิบบาทหนึ่ง ไป นี่ค่ะ พี่คะ พี่คะ ทุกคนแวะซื้องอจ้า สามโลร้อยจ้าพี่น้อง
ทางนี้เลยนะจ๊ะ
เอางอสามโลจ้า
หน้าบานส่วนเงาะโรงเรียน
แล้วจะมีตะกร้าใส่ไหมนี่พี่น้อง ซื้อผักหาสิบบาท เต็มกระตาซื้อผักก็ได้ เอาสามโลร้อยจ้ะ
น่าเสียดายกันเลยนะจ๊ะส่วนนี้วันเดียวส่วนนี้วันเดียวเลยนะ
นี่เลยสามโลร้อย
วันนี้เงาะหน้าสารหวานล่อนเลยพี่ล่อนล่อนล่อนเลยนะพี่นะแล้ว
ทุกคนคะแพรวาก็มาแต่ตลาดเรียบร้อยนะคะ อันดับแรกก็คือสิเอาผักออกมา มาแช่น้ำก่อนพอดีว่ามื้ออื่นจังสิเอาไปที่ทำงานเนาะ ขี้ขานไปแว่นะพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงเนาะ นี่ถั่วกำละยี่สิบบาทกำบักใหญ่มันนะเพราะว่าแพรวามักซื้อไปในตลาดเนาะเจ้านายเพิ่นมักซื้อมักไปซื้ออยู่ห้างพี่น้องเอ้ยซื้ออยู่ห้างมันแพงเนาะซื้ออยู่ห้าง แพรวาก็เลยแบบเออได้ไปตลาดนะพอมันถึกๆก็เลยซื้อไปให้เราเนาะ เพราะว่าซื้ออยู่ห้างนี่ผักนิดเดียวหนึ่งกำละสามสิบห้ากำละยี่สิบห้าบาทกำน้อยๆหนึ่งนะ ในห้างเนาะมันแพงอยู่แล้วนะเราบ่ค่อยมีเวลาไปย่างตลาดหรือว่าเราบ่แทบจะบ่เคยไปย่างตลาดนะนอกจากซื้อแต่ในมาร์เก็ต ในแถวห้างเพราะว่าเพิ่นไป ร้านนะคะร้านน้ำก็จะไป นี่เลยค่ะทุกคน บอกเลยนะทั้งเบิดนี่นะพี่น้องเอ้ยทั้งเบิดเนี่ยคือห้าสิบบาทหนึ่งเนาะ แล้วแพรวาก็ซื้อเงาะมานะทุกคนเงาะสามโลร้อยแบ่งให้พี่เพิ่นพี่เพิ่นว่าแซ่บนะทุกคนเนาะ ไปแล้วก็ซื้ออ่า ยามมื้อแลงนะคะจะลดหุ่นแล้วจะทำการลดหุ่นเพราะว่าไม่ไหว มันปวดกระต้นกระโตนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำหนักขึ้นหลายนะคะ ก็เลยซื้อนี่มา สลัดห่อ สี่สิบบาท นะคะแต่ว่าเงาะนี่คงจะไม่กินวันเดียวหมดหรอกซื้อมาไว้ซื้อพี่น้องเห็นสามโลถือสามโลร้อยเนาะมันถือดีแล้วก็ซื้อลูกชิ้นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวเรากินแต่สลัดกับลูกชิ้นนี่แหละจ้า ทุกคนคะมา เฮากะทำการ อ่า ลงมือนะคะ ทำการลงมือกินกันเลยนะคะพ่อแม่น้องนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคนขออนุญาตใส่เสื้อกล้ามบ่ไหวมันหอนแห้ง ฝนตกแต่ว่าหอนแห้งขนาดนะคะนี่เลยสลัดเรา หิวอย่างจัด หิวอย่างแห้งนะคะ กินคนเดียวซิวๆ อืม น้ำสลัดนะคะ ครีมผสมงา อืม อร่อย โอเคเด้อจ้าทุกคนเนาะ อี พี นี้น้องแพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้พี่น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ